โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Jujutsu kaisen phantom parade ในทางเซิร์ฟของ Japan นะครับ วันนี้มีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือสุคุนะ ตัวละครที่เรียกว่าเก่งมากๆนะครับ ผมลองใช้งานแล้วนะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็คือผมอยากได้มากเพราะว่าผมอยากจะเอามาเล่นคู่กับในส่วนของตัวอาจารย์โกโจสีแดงนะครับ ผมมีแล้วนี่เลย แล้วก็มีโมโมะด้วยครับผม อ่าขิงไปอีกหนึ่งที <laughs> มาเออ แช่งผมเลยมา มา มาครับ มีวูหนึ่งหมื่นสองพันเพชร ไม่รอช้า เรากดกันเลยดีกว่า นะครับ คือผมมี ไอ ดี ที่ได้มาแล้วนะ ไอ ดี หนึ่ง แต่ว่า ไอ ดี นี้ผมขอลุ้นแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่า มา อุ้ย เคนเทเคนนะครับ มาลุ้งแรกมาไหม ไม่มาครับ ได้การ์ดครับ ลุ้นการ์ดว่าจะเป็นการ์ด โอ้ ได้การ์ดมาแล้วครับ มาครับ เอาเรื่อง ได้การ์ดแล้วตัวละครตัวละครต้องตามมาแน่นอน ซึ่งไอดีนี้ผมยังเล่นไปได้ไม่ไกลนะ ไม่ต้องห่วงครับ ผมน่าจะการันตีได้แน่นอนสำหรับตัวสุคุนะ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะครับ โอ้ ได้การ์ดอีก โอ้โห ได้การ์ดมา ผมสุ่มได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับ มา <laughs> เฮ้ย ใจแหววอะไรเนี่ย ใจแป้ว <laughs> ใจแหวว อ่า ลุ้นกันก่อน ขอลุ้นที่มันเป็นตัวละครหน่อยได้ไหม โอ้ ได้แต่การ์ด การ์ดสามใบครับ โอ้ ได้การ์ดซ้ำมา นะ เอาเรื่อง ทีนี้เรากดทีละครั้งก่อนดีกว่า <laughs> โอ้โห คือการ์ดสองใบ โอ้ การ์ด การ์ดสามใบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คูนะ สุคุนะ เฮ้ย
ไอ้โรงงานอะไรซีพีแรมเนี่ยมันทำ
อะไรเนี่ย คือการ์ดสามใบครับทุกคน โอ้โห มา ลุ้นรอบนี้ครับ
ข้างๆกันเหรอ
รอบนี้มีแบ็คแฟตครับ แต่ว่าลุ้นครับว่าจะได้ตัวละครหรือเปล่า อ่า
ไม่กันอ่ะ
โอ้โห ตัวละครมาครับ มาครับ มีโอกาสได้ลุ้นนะ สำหรับคนที่ช่างอยู่ก็ ขอร้องแหละ ขอให้ได้นะครับ
ฝั่งนี้คงอ่ะ เออ
มาลุ้นกันก่อน ลุ้นกันหน่อย
ขึ้นลงไปไม่ทันเขาปิดก่อน
ใช่ไหม
ไม่ใส่ผ้าใบไป
โอ้โห ไม่ใช่ครับผม ก็ต้องไปลุ้นกันต่อครับ ก็ คือรอบนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ผมต้องไปนั่งเล่นแล้วทีเนี้ย ลำบากแล้วทีนี้ โอ้โห ก็ต้องนั่งเล่นตัวของด่านเนื้อเรื่องนะ แล้วก็นั่งเล่นตรงกิจกรรม โอเคเลย คือเกลือ เกลือได้แต่การ์ด โอ้โห บางคนขำผมแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เพราะว่าผมก็มีอาจารย์โกโจแดงอยู่ แล้วก็ได้การ์ด ได้การ์ดมา สามใบครับผม โอ้โห สุดยอด สุคุนะ ก็อัพไปเลยครับสำหรับการ์ด เอฟเฟกต์ผมยังไม่มั่นใจนะ อันนี้คือทำอะไรได้ อันนี้คือยังไม่ได้แปลมาเลย อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเก็บเพชรแล้ว เดี๋ยวไปสุ่มเพิ่มเติมนอกรอบแล้วกัน โอเคเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าไม่มีตัวรีวิว สามารถไปย้อนดูไลฟ์ผมได้นะสำหรับตัวของสุคุนะนะครับผมเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ